สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนนะครับ จีนนี่จะเป็นสองตัวบนนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับจากเลขอ้างอิงนะครับ เลขอ้างอิงของจีนตอนนี้ผมย้ายมาใช้เลขชุดที่หกนะครับ ตัดมาแค่สองตัวท้ายพอนะครับสามตัวมันถูกยากครับมันมีสองรอบคือเช้าบ่ายเดี๋ยวมาดูกันในกลางคลิปเบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ เลขชุดที่หกนะครับจีนนะครับเลขชุดที่หกของวันอังคารนะครับ เลขสองศูนย์ครับอ๋อสัปดาห์นี้ผมก็ลงให้ได้สองวันนะครับในแบ่งปันไปใน YouTube กับ Facebook นะครับสองวันจันทร์กลางอังคารนะครับ เลขสองศูนย์นะครับสองศูนย์คำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวก็คือ การเอาสองศูนย์บวกยี่สิบสี่ได้สี่สิบสี่นะครับสองศูนย์ลบยี่สิบสี่ได้เก้าสิบหกเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับตอนท่านกดจริงจากสองศูนย์เก้าหกถึงสี่สี่บางท่านตัดทิ้งบางตัวสองตัวตัดได้นะครับแต่อย่าตัดด้วยถูกออกนะครับ สี่เอ่อสองศูนย์นะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็แบบบางปีละหกร้อยบาทครับตามอัดได้ทั้งปีครับ เหมือนเดิมครับมันมีสองรอบนะครับถูกเช้าคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกทบมาที่บ่ายนะครับ ลักษณะนี้นะครับลองลบดูเอาเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ วันพุธพฤหัสศุกร์ผมอาจจะไม่ได้ทำผลให้พอดียังไม่สบายยังไม่หายดีนะช่วงนี้อากาศมันค่อนข้าง เย็นหรือหรือหนาวนะครับยังไม่หายดีเลยกันนะครับ ผลที่ผมก็มีทุนอยู่จำนวนหนึ่งคือยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดนะครับแบบนี้ครับหลุดก็คือปลอดภัยที่สุดคือ หยุดก่อนหนึ่งวันครับรอเลขมันมันเข้ามันถูกครับแล้วค่อยมาอัดตามช่วงที่ถูกครับ เพราะการอัดช่วงที่ถูกคือมันได้กำไรไงครับ ในความหมายคือสมมติมันหลุดนะครับเช้าหนึ่งบาทสองเป็นสามบาทผมสมมตินะ พอถูกแล้ววันต่อมาคืออัดก็บางท่านก็อัดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรก็มีแล้วของของที่หลุดไปสามบาทของวันวันเดียวก็มีครับ ส่วนช่วงที่ถูกที่เหลือมาก็คือกำไรไปครับ ส่วนช่วงไหนมันจะถูกติดกันมากน้อยกี่วันยังไงก็ผมก็ตอบไม่ได้นะครับแต่ยังไงก็ต้องมีหลุดครับเดือนนึงอาจจะมีช่วงหลุดสามครั้งถึงสี่ครั้งครับส่วนช่วงที่ถูกก็เก็บกำไรกันไว้เรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของจีนสองตัวบนของวันอังคารนะครับ